สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอัจฉริยะรั่นรู้ตัวคนทำร้ายแตงโมนิดาโดนใบมีดกรีดขาก่อนผลักตกเรือล่าสุดเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไลฟ์สดความคืบหน้าคดีแตงโมโดยเผยว่าขอให้ประชาชนทุกคนติดตาม เฟซบุ๊ก แตงโมนิดาบัญชีแฮปปี้เมลอนพัชรวีระพงษ์ให้ดีอย่าคลาดสายตาเพราะจะมีหลักฐานจากพลเมืองดีถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆพยานหนึ่งคนที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไม่รู้จะทำอย่างไรมาวันนี้รู้สึกสำนึกผิดจึงนำหลักฐานบางอย่างมามอบให้แต่ไม่เกี่ยวข้องกับคนบนเรือซึ่งระบุได้ว่าใครเป็นคนฆ่าแตงโมฆ่าแบบไหนซึ่งขณะนี้รู้ตัวแล้วและยืนยันเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางแตงโมถูกใบมีดกรีดขาและมีคนช่วยยกขาจนเลือดหยุดไหลก่อนถูกผลักตกหัวเรือด้านหน้าถือเป็นการฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมด้วยบันดาลโทสะนายอัจฉริยะยังเผยอีกว่ามั่นใจมีคนถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฆ่าอย่างน้อยสามคนมีพยานสำคัญที่เห็นเหตุการณ์อย่างน้อยหนึ่งคนซึ่งกลับใจรู้สึกผิดจึงนำหลักฐานมามอบให้พร้อมฝากบอกทนายจุกรู้ขันไม่ออกแน่นอนส่วนคนที่คิดว่ามีเงินใช้เส้นสายเพื่อพ้นผิดความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผยไม่เกิน สามถึงสี่ วันนี้โดยเฉพาะตำรวจที่สร้างหลักฐานเท็จทำเป็นขบวนการเชื่อว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหากเห็นเอกสารตนต้องมีการดำเนินคดีกับตำรวจชุดนี้อีกหลายนายพร้อมฝากบอกผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีจองศาลาวัดได้เลยถ้าทำไม่ได้มาเหยียบหน้าตนได้เลยตนมีหลักฐานครบถ้วนทั้งหมดนายอัจฉริยะยังกล่าวอีกว่าในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมรมได้เรียกประชุมทีมงานทั้งหมดหลังพบหลักฐานสำคัญที่เกิดเหตุการณ์บนเรือทั้งหมดและจะมีภารกิจพิเศษด่วนในคดีแตงโมนอกจากนี้จะเดินทางไปสภาพร้อมด้วยแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้แตงโมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ